สวัสดีนุเนียซำซาย เยอะจะเซียสวนผักอดุง ไงแนจีตลาดกะบึนคัลละฮง จอเบียคัล นอนเตวะคัลละฮงเทียบพันเตี้ยนะเว้า ก็เลยแอจะออนแม่ให้จอเซียว่าไอสิงปลายคัลเทียบคือนะเว้าบอ หรือว่านะทอบอ
โอ้ นะทอตัด
ทอตัดสับดวง สำก้อยไหม
ดูดาลก็อีชอกนะ
คัลซ้ำมา
โอ้ย เสียเรนะเนาะ นี่ได้เรกักเรเคอ่ะ บิเถินก็ไปยืนฮะไหน เพราะไอ้เบะเร็ว ละหงถ้าเกิดเบะเราบันไหนสิ่งไว้ไปยืน ดูดาล
เทียบดาล
ตบปรังเธอมันบิฮะไหม เทียบแรงดาลบิเดียค้างก็เลยฮะ
มือคัล 30 บาท
<laughs> ไม่เคยโตละหงจะจอกมือคัล 30 บาทนะ กับแต่แหกลองจะไปสาดให้บุญจา
เบะเราเสร็จแล้วนี่
ผงม่วงนี่เฮ้ย 30 บาทก็ตูล ให้บุญตูลอ่ะ 30 บาท คุยผักให้จากุยทุกไงคุยทุก กระเตลหงให้ใบสาดกลองด้วย ปลายจะเอง
อุ้ย เรวีมา
เจ๊เร โอ้ย นกเร กระแตะไหนเร กระเจี๊ยบอะกอยฮะบันไหน กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบเขียว
จะจอไอ้ทอง
นี่กระเจี๊ยบขาว
อันนี้กระเจี๊ยบขาว
เจี๊ยบขาวมันแก่ไวมาก
โตกระเจี๊ยบอะกอย 10 บาท มากอย นู้ปลายถึงตู้ปลายปืด ตัวไหนให้จอกเลยเด้อ ไหนให้จอกสตางค์เลย ตอนเปิดห้าน สตางค์เลยตอนนี้ เปิดห้าน ตบเลย จอหาไหม
เอาแกนล่ะ
แกนอีสัตว์บ้าเลย
จอกทำไมฮะ
แน่ก็คาสตางค์นะจอดัว จอเปียไปรอบแล้วก็มาแน่ ถ้ามึนจาแชมแซมซ้าย แจซะ พี่ดิงสิงฉีดอย่างเนี้ย แน่ก็เลยจอแซงทำไม พี่บินจอวี จอมวยดงสังตะพัดคาล แน่แม่นอนแน่พืชแล้ว แน่ ปืนพอวีคันพอจาฮะตะกลา ตะกลาก็นักสิพืชพอบุญตะฮะ สตางค์จอเจงอย่างแน่ หันจั่วหันตับจา พี่ก็แจะพี่ก็เนาะ ระแจะกัวระแต่ตอนแบบว่าตอนไอ้เปียล แจะไอ้วี บันแน่คัลหนอทอนแม่นะ คัลบุ คัลบุก ไม่โจกะเนี่ยทอนแน่ โอ้ หนอก็จอเสร็จเว้ย ข้ากระเชียบันแน่ก็แพ้พัด พี่เคยบุญจาทันเตอดวง ในพระหนอทอนแน่ ลังเททอนแน่ ไอ้ดุจอบันเนี่ย ดุจอสวนฮะแม่ไปจูลจอ ចុះសៀទីងណែ ឌីងខាលហោរផា ខាលแมงลักណោ គូបណែប៉ែផាត់
ไปបង្អមណែណា
ណែបង្អម
ទីអកយ ដើមទី អាណែ ណែ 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 បង្អម ណែ ណែ ណែ
ណែ បង្អមធូលនេះ
ណែ គឺបង្អមធូល ណែ ទូកចុះកមាតកណែ ណែ បង្អមកាន់ណែ ណែ ណែ សិងអែផាន់
គាត់បង្អមកាន់ បង្អមធូលទៅ
ណែ មងหอมดู
หอม มันคนละหอมอยู่แล้ว
คนละหอม ណែ សិងแยก แยก អកយធន ណែ បុនដេញស្លេះធូ ណែ តាន់គាត់ធូឡាដាក់ណែ ណែ អាយទូណែ ទូកមាមងទីតូលចុះកមាកៃក៏ទូណែទេ មិនទូណែ ណែ ក៏ទូណែកំងជើណែ ណែ កំងជើ ដាក់ជីលយូរី 2-3 เม็ด
កាន់ទីកើត
បណែក៏ผักกาดนะ ผักชีลาว ទីងណែក៏ខាលកធីមកសៅ ចុះដូចចាប្លា ខាលល្ហុងបណែតិនមួយ បណែមកប្រោះណាធនណែ ប្រោះกวางตุ้งធនណែ ក៏មកហាន ពីតុងប្រោះវី ពីសិងចាពិសេស ណណែក៏អនសែមសាយអនអជីចាដែរម៉ែទេ អេដួក៏ក្រែងចាពីអែម សែមសាយនេះចដុងក៏ពោតជីចាដែរសែមសាយ ចុះដួញងកយហะ ทรอดเดียไอខាលល្ហុងទីចុះអនប៊ី ក្លាអៃតម៉ងមិនចា អីជួងវាកាត់ថកាត់ណឌីងសិង
កៈរៅកើត កៈរៅនេះចាចាក់លើចាកៃមែនណា
ចាចា តោះហូចា កៃទូកូ
នេះผักกะทิพืช ผัก ខាលខងនេះ នេះក៏មកแล้วនេះ ปีหรือ 2 ปีนี่ 2 ปี
ចុះក៏មកមួយ
ปีเดียว
ជីញងเด้อแซมซ้าย จะว่าจาว่านาញង ថ្ងៃក្រោយសិងចោតម៉ៃ ញងនេះក៏กดแชร์ กดไลค์អនแซมซ้ายนะเด้อ สวัสดีค่ะ